เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจ Channel นะครับ วันนี้เจ Channel นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถนะครับ หลานสาวเอามาไว้ให้วิ่งค้าขายนะครับ จากชลบุรีนะครับ ได้เปลี่ยนยางครับเพื่อนๆเปลี่ยนยางสี่ล้อ สำหรับยางเก่าเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราจะ นำมา reuse นะครับ กลับมาใช้ใหม่นะครับ ผมเอามาใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่เลย เอาไว้ปลูกสะระแหน่ปลูกหอมผักชีนะครับ ครับผม ปลูกสะระแหน่หอมผักชีเหลือแต่เอาดินมาใส่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอาดินมาใส่กันนะครับเพื่อนๆ ไปโกยดินหลังบ้านครับดินลพบุรีครับงามมากเลยครับ ดินดำผู้ช่วย นี่นะฮะผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยสนุกสนานกันครับ เราจะมาดินตรงนี้นะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าผู้ช่วยไปเจออะไรกันนะครับ ผู้ช่วย ครับ นิ่งมากเลยครับไม่รู้ว่าไปเจออะไรกันครับ นิ่งมากเลยครับ นิ่งมากครับ โอเคครับไปเลย โกยดินกันเลยครับ นะครับ ดินดำครับ ดินดำ ดินดำมากครับ ดินดำ ครับดินดำมากเลยครับ ดินดำครับ ลพบุรีดินดำนะครับ ปลูกอะไรก็งามครับเพื่อนๆ นี่ฮะดิน อย่าไปทิ้งนะครับล้อรถขายไปก็เท่านั้นแหละครับผมไม่ได้กี่ตังค์ละเอาไว้ปลูกผักดีกว่า ปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ แม่ดินดำดีจัง ไม่ต้องไปซื้อดินเลยครับ ดินดำมาก เดี๋ยวเรา ไป เทใส่ ครับ ไปเทใส่กันครับ โอเค มาถึงเราก็เทกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ฮะ มีหินปนมาด้วยเราหินออกนะเพื่อน โอเคครับ ครับเรียบร้อยครับเราก็นำดินนะครับมาใส่ในล้อนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะเราก็นำกลับมา reuse ใหม่นะครับมาปลูกผักกันนะครับ ที่เรากินประจำนะครับหอมผักชีนี่แหละครับใบสะระแหน่นะ แล้วก็ มาอะไร ผักชีฝรั่งเหรอ ผักชีฝรั่งครับที่ผักชีใบเลื่อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็เตรียมปลูกนะครับปลูกผักกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่เป็นต้นหูเสือนะครับปลูกง่ายๆครับเพื่อนๆเราแค่ใช้กิ่งนะครับปักชำนะครับ ดูไปนะครับมันจะมีตามข้อนะครับประมาณ3ข้อนี้ก็ติดแล้วนะครับ นับลงไปนะ1 2 3อย่างนี้ครับ เอาไปจิ้มดินติดง่ายมากเลยครับแค่นี้ก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับเพื่อนจิ้มลงดินปลูกได้เลยนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ได้2ต้นแล้วนะครับ ฝนมากันเพื่อน แย่แล้วแย่แล้วฝนมาจะปลูกเสร็จไหมเนี่ย ต้นหูเสือปลูกง่ายๆครับเพื่อน2ต้น3ต้นนะฮะ ได้4ต้นครับเพื่อนๆนี่นะ4ต้น เดี๋ยวเจจะปลูกให้ดูนะครับ นะครับ จิ้มลงไปเลยนะเพื่อนนะ4มุมนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกนะ ครับนี่ครับ ใช้นิ้วช่วยก็ได้นะครับเจาะรูลงไปหน่อยนะฮะแล้วมัน ต้นจะได้ไม่ช้ำนะครับบีบดินใส่เนาะ4มุมนะครับเพื่อนๆแค่นี้แหละครับผม ครับฝนตกนะฮะฝนตกเดี๋ยวเจ๊เอจะ ไม่ต้องรดน้ำแล้วฮะแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะพอเขาเริ่ม โตหน่อยเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับปลูกง่ายๆครับผม ปลูกง่ายมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆครับนี่ครับ ปลูกง่ายมากเลยครับผม แล้วก็ อีกบ่อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นยางรถยนต์นะไม่ต้องทิ้งนะครับเพื่อนๆมีประโยชน์นะครับเราเอามาปลูกต้นไม้ได้นะเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ เราจะเอาต้นนี้ลงเลยนะลงใน นี้เลยครับค่อยๆดันลงไปนะ กระถางนี้เราไม่ทิ้งนะเราก็ไปปลูกต้นอย่างอื่นได้นะเพื่อน ครับ นี่ครับ ฝนตกพอดีเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จครับ นี่คือปลูก ผักปลอดสารกินเองนะครับ หูเสือครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่คือต้นหูเสือนะครับ ปลูกง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ ฝนมาครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูสรรพคุณนะครับ ประโยชน์นะครับ ของหูเสือนะครับ มีมากกว่า 20 ข้อเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เห็นผักที่ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะในกลิ่นหอมนะครับ กินกับน้ำพริกกับลาบนะครับ อร่อยมากนะครับ ใบของหูเสือนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมในส่วนของใบนะครับ ก็ ช่วยเจริญอาหารนะครับ ผมเจริญอาหารบำรุงร่างกายด้วยนะครับ ผมในส่วนของรากของหูเสือเนี่ย นำมาต้มนะครับ เป็นยาบำรุงเลือดนะแล้วก็ขับลมด้วยนะได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของต้นนะครับ ต้นคั้นเอาน้ำนะครับ แล้วก็ใบด้วยนะครับ ทั้งต้นและใบนะครับ แก้ฝีในหูครับเพื่อนๆ แล้วก็ใบนะครับ เอามาพอกนะครับ ก่อนจะพอกก็คือบดก่อนนะบดแล้วไปพอก การพอกศีรษะนะครับ แก้ปวดหัวนะครับ ผมใบอีกนะครับ ผมใช้ขยี้ดมแก้หวัดได้ด้วยนะครับ ผม นะครับ ในส่วนของใบเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ผมเอานำไปตำนะครับ โปะหน้าผากนะครับ แก้อาการไข้ตัวร้อนนะครับ ผมแล้วก็แก้เจ็บคอนะครับ ในส่วนของใบอีกนั่นเองนะครับ ผมใบเนี่ยมีประโยชน์มากเลยครับ แก้เจ็บคออาการไอเรื้อรังนะครับ แล้วก็ แก้อาการ เราเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะครับเพื่อนแก้ได้เยอะนะครับ ผมไอเรื้อรังก็ช่วยได้นะครับ ผมใบสดนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ผักนะครับ แก้โรคหอบหืดได้ดีเลยแล้วครับเพื่อนๆครับผมใช้ขยี้ทานะครับ ท้องเด็กนะครับ แก้ท้องอืดได้ดีนะครับ เหมือนขมิ้นเลยนะครับเพื่อนๆขมิ้นนะครับ ก็ใช้ทาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เนาะสำหรับเด็กใช่ไหมครับ แต่ใบของหูเสือเนี่ยก็ยังช่วย ท้องอืดได้นะครับ แก้ท้องอืดได้นะสำหรับเด็กนะครับ ผม ดีมากๆเลยครับ ผมสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์เยอะจริง ๆ นะครับ ผม ยางนะครับ จะเป็นยางแต่ไม่ใช่ยางสีขาวนะยางจะเป็นสีใสๆนะครับ ในส่วนของยางนะครับนำมาผสมกับน้ำตาลนะครับ แก้อาการ อาหารไม่ย่อยนั่นเองนะครับ ผม ใบอีกนั่นแหละครับ ผมนำมาต้มนะครับ ผมต้มทานกับน้ำนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ ผมดื่มแทนน้ำชาอะไรเงี้ยก็จะช่วยขับปัสสาวะได้อย่างดีนะครับ แล้วก็แก้โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ผมใบอีกนั่นแหละครับ ผม <laughs> อยู่สรรพคุณของใบนะครับ หูเสือเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ผมขยี้นะครับ ผม ขยี้นะครับ ผม ทานะครับ แก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีนะครับ ผมแล้วก็ในส่วนของใบอีกนะครับ ผมนำไปต้มนะครับ ให้สตรีหลังคลอดนะครับคลอดบุตรนะครับ ก็จะช่วยขับน้ำขาวปลาได้อย่างดีเลยแล้วครับ ผมแล้วก็ในส่วนของใบอีกนั่นแหละครับ ผมนำไปขยี้นะครับบดนะครับ แก้แผลนะครับ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับ ผมแล้วก็ส่วนในของใบอีกนะครับ ผม <laughs> ขยี้นะครับ ผม แก้อาการแผลเรื้อรังนะครับ แผลเรื้อรัง แผลเป็นหนองนะครับมีน้ำเหลืองอะไรประมาณนี้ครับผมทำให้แผลหายเร็วด้วยครับสมานแผลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังในส่วนของใบนะครับผมเป็นแผลใหม่ๆนะใช้ห้ามเลือดได้นะครับ เหมือนใบสาบเสือเลยครับ ใบหูเสือนะครับน่ากลิ่นก็จะมีคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับผม ครับผมและในส่วนของใบนั่นแหละครับผมก็นำไปขยี้นะครับ แก้การปวดบวมนะครับ ตามข้อได้อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใบนะครับก็แก้ลมชักได้อีกนั่นเองนะครับผมเป็นลมชักบางประเภทนะครับเพื่อนๆเห็นระบุไว้นะครับ ทางยานะครับสรรพคุณมากมายเลยนะครับผมสตรีนะครับหลังคลอดบุตรนะครับ ไม่มีนมนะครับให้ลูกกินนะครับเราก็นี่แหละครับผมนำไปต้มนะครับ บำรุงนะครับ ดื่มครับดื่มนะครับ ดื่มร้อนๆนะครับ ผม ช่วยทำให้มีน้ำนมได้ดีนะครับเองนะครับ ผมทำให้บุตรนะครับได้ดื่มนมนะครับ ผม เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ผมแล้วก็ส่วนของใบนั่นเองนะครับผมใช้ดื่มแทนน้ำชาสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับนั่นเองนะครับ ผมแล้วก็เสียงดีเสียงแจ้วๆแบบเจ๊เอ๋อย่างนี้นะครับ ผมก็ช่วย ขับเสมหะนะครับ ผมทำให้เสียงสดใสนะครับ นี่แหละครับผมประโยชน์และสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเจ๊เอ๋ Channel นะครับเราก็ปลูกไว้กินกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เจ๊เอ๋ Channel ด้วยนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Kick.